ยี่สิบเอ็ด ปีที่รอคอยเปิดสามสาวงามจากอินเดีย ผู้คว้าตำแหน่งนางงามจักรวาล
New Miss Universe is India.
สำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้สาวงามผู้คว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จคือฮาน่าสันตู ผู้ประกวดจากประเทศอินเดียนั่นเองครับ ทำให้เธอกลายเป็นสาวงามที่สามารถคว้ามงที่ สาม จากเวที Miss Universe ไปได้สำเร็จ แล้วต้องบอกเลยว่าอินเดียนั้นรอคอยมงที่ สาม จากเวที Miss Universe มานานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ชูมิตาเซน เป็นนักแสดงและนางแบบชาวอินเดียที่ได้รับตำแหน่ง Femina Miss India ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ และได้รับรางวัล Miss Universe หนึ่งเก้าเก้าสี่ เมื่ออายุ สิบแปด ปี เซนเป็นชาวอินเดียคนแรกที่ชนะการแข่งขัน และคนต่อมาคือลาล่า คัสตา ผู้ครองมงกุฎ Miss Universe สองพัน คนที่ สอง ในการแข่งขัน Miss Universe เธอได้คะแนนสูงสุดในการแข่งขันชุดว่ายน้ำ และคะแนนสัมภาษณ์ผู้เข้ารอบสุดท้ายของเธอสูงสุดในประวัติศาสตร์การประกวด Miss Universe เนื่องจากการสัมภาษณ์ของเธอเห็นว่าคณะกรรมการส่วนใหญ่ให้คะแนนแก่เธอสูงสุดถึง เก้าจุดเก้าเก้า คะแนนเลยทีเดียว